รถคันนี้นะคะเป็น Kia Carnival ปี สองพันสี่ นะ เดี๋ยวซูมให้ดูก่อนหลายๆรอบเลยวันนี้ เป็นรถปี สองพันสี่ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดตัว two-tone นะคะ คันนี้โอ้โห บอกเลยนะ มันมีจุดเด่นเยอะมากค่ะ แต่วันนี้พาดูโดยรวมก่อนอ้อมๆมาก่อน นี่เลย คันที่คุณผู้ชมดูอยู่คือ Kia Carnival นะคะ นี่ค่ะ Kia Carnival นะคะ เปิดประตูสไลด์สองฝั่งนะคะ คันนี้ออกป้ายแดง สี่ ล้าน เหลือที่กฤษฎากู๊ดคาร์เอาไปไลฟ์สดวันนี้เลยนะคะ เหลือเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าใครจองในไลฟ์สดพี่ขวัญนะ รีบนะพี่ขวัญมีคันเดียวนะ วันนี้พี่ขวัญเอามาลดราคาจริงๆ วันนี้พี่ขวัญเอามาเปิดราคาขายเลยจริงๆนะคะ รถอุ๊ยขับได้หรือเปล่า ขับได้ วิ่งได้หรือเปล่า วิ่งได้สิ รถใช้งานอยู่นะคะ ใช้ปกติเลยนะคะ คันนี้สวยจริงค่ะ คุณลูกค้านะคะ เป็นตัว two-tone ตัวท็อปนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เกียร์ออโต้นะ เดี๋ยววันนี้จะพาเปิดดูโดยรวมก่อนนะคะ นี่กระจกของเขาก็ยังอยู่ เนี่ยของรุ่นเขาเลยนะ ของรุ่นเขาเลยนะ นะคะ หรือว่าจะเป็น ของเขาหมดเลยนะคะ ของเราไม่มีแกะ เดิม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 ๆนะคะ ของ Kia Carnival เลย แล้วก็เป็นตัว two-tone นะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เครื่องเบนซินนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ปีอะไรล่ะพี่ขวัญทำไมขายถูกจัง พี่ขวัญตั้งใจเอามาขายถูกนะ อ่า พี่ขวัญฝากแชร์นิดนึง เพราะของพี่ขวัญคาดเหลืองนะคะ อ่า พี่ขวัญฝากแชร์นิดนึงนะ ไม่ บอกเลยว่า เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นปี สองพันสี่ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูราคาเดิมพี่ขวัญก่อน เดี๋ยวให้ดูราคาเดิมพี่ขวัญก่อนนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ปี สองพันสี่ นะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้นะคะ เหลือเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่พอค่ะ ใครจองในไลฟ์สดพี่ขวัญลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาท อ่า ได้เพียงคนเดียวนะ เพราะรถรุ่นนี้มีคันเดียวนะคะ ได้เพียงคนเดียวนะคะ รถรุ่นนี้มีคันเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ไฟติดทุกดวง ไม่มีว่าไม่ติด ไฟติดทุกดวง ไม่มีว่าไม่ติดนะคะ มาดูด้านในกันนะคะ คันนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลย มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญมีเรื่องจะเล่านะ คันนี้มีประวัตินิดนึง มาดูความสวยของรถปี สองพันสี่ แล้วราคาวันนี้เหลือเพียง แปดหมื่นเก้าพัน คุณมาดูลายไม้ที่ติดจากโรงงานมา ไม่มีแต่งนะจ๊ะ ลูกค้า ไม่ใช่โอ้โหพี่ขวัญขายหลักหมื่นแล้วมาโซมอย่างนั้นโซมอย่างนี้ เอาพี่ขวัญซูมให้ดูเลย นะคะ พี่ขวัญซูมดูลายมือดูลายไม้นะคะ ดูซะก่อนนี่คือความสวยเลยนะคะ ใครดูย้อนหลังนะคะ ดูเลยตอนนี้ เกียร์ออโต้นะคะ แอร์มาแล้วจ้ะพี่ขวัญสตาร์ทแล้วแอร์มาแล้วค่ะนี่เหยียบคันเร่งให้เลยอ่านะคะคุณลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะขับง่ายนะคะรับรองว่าคุณลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะคะคันนี้นะจากราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ขวัญเหลือเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญลองซูม
แต่ ถ้าในไลน์นี้
นี่เลย เดี๋ยวจะหาว่าแต่ไม่ดัง
อ่า
พี่ขวัญขายรถอะไรใหม่ดูบูหน้าปัดใหม่กว่ารถปี สองพันยี่สิบ บางคนอีกค่ะใหม่ค่ะใหม่กว่ารถใครบางคนปี สองพันยี่สิบ อีกหน้าปัดสวยงามมากนะคะคันนี้นะ
ได้บอกไฟฟ้าด้วย
และคันนี้ได้เบาะไฟฟ้ารถมันตัวท็อปสุด
ใช่
ตัวท็อปสุดนะคะนี่เลย นี่นาฬิกาบอกด้วยนะคะตั้งเองนะตั้งเองนะนี่
ตอนปุ่มเปิ่มมันใช้ได้ครบทุกอย่างเลย
นะคะไฟเฟยสวยมากค่ะคุณลูกค้าเนี่ย นี่คือรถปี สองพันสี่ นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ขวัญมาโละราคาหรืออะไรนะคะนี่ค่ะ โอ้โหแม่ นี่ม่านมันแดดนะคะนี่มีไฟให้ด้วย
นี่โอ้โหมีไฟด้วยโคตร luxury อ่ะ
เออ luxury มากๆเลยนะคะ นี่เลย ไฟให้ดูซิมีทั้งสองอันไหมสองเลยนะคะนี่คือราคา
สุดยอด
แปดหมื่นเก้าพัน วันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน วันนี้ Kia Carnival นะคะดูซิไฟฟ้าใช้งานนะ
โอ้โหใช้ได้ด้วยเป็นไง
เบาะไฟฟ้านอนไปเลย
เขาเรียกว่าใช้ได้ทุกปุ่ม
อ่าเป็นไงนอนแล้วนะเอนแล้วนะนอนขับไปเลยเพราะว่าบอกเลยว่าสบายมากๆเครื่องเสียงนี่ volume อยู่นี่นะเป็นไงคะด้านหน้า ด้านหน้าเป็นไงเอาอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ขวัญขี้โม้ว่ามาขายรถราคาถูกแล้วทำนู่นทำนี่ไม่ได้
อืม
ปรับเบาะปรับขึ้น ปรับไปหน้าขาไม่ถึง เหยียบคันเร่ง
อ่า
อ่าเหยียบคันเร่งอ่าเป็นไงมามาต่อ แปดหมื่นเก้าพัน เหลือ แปดหมื่นเก้าพัน จริงๆค่ะคันนี้ Kia Carnival นั่งได้กี่คนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดที่นั่งราคาไม่ถึงแสนนะคะเจ็ดที่นั่งราคาไม่ถึง เก้าหมื่น แล้วกันวันนี้เจ็ดที่นั่งราคาไม่ถึง
ถูกต้อง
เก้าหมื่น ปี สองพันสี่ เครื่องยนต์ฟิตอยู่เลยนะคะเดี๋ยวมาดูเบาะด้านหลังกันนะนี่นิ่มเลยนะคะมีปุ่มนั่งสิ่งที่พี่ขวัญจะโชว์คือด้านหลังนะ เพราะว่ามันนิ่มมาก
ใช่
มันไฮโซมากๆเลยอ่า นี่คือลายเดิมของหนังที่เย็บมานะคะลูกค้าไม่ได้เย็บใหม่นะคะเป็นหนังตั้งแต่ป้ายแดงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยของข้างในเนี่ยจะนิ่มมากๆพี่ขวัญกล้าพูดเลยนะยิ่งเบาะหลังนะคุณซื้อที่นอนราคาสามหมื่นยังไม่นิ่มเท่าเบาะหลังนะเพราะมันนิ่มมันมันเป็นหนังที่แบบออกมาแบบ ออกแบบไฮโซมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันมา ตอนนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเพดานนะคะนี่คือรถราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะคะเป็น Kia Carnival นะคะ สวยงามมากๆรถปี สองพันสี่ เล่มพร้อมโอนค่ะ นะคะแอร์ยังเย็นนะคะเปิดเพลงได้นะคะ นี่เลยเบาะใช้งานได้เป็นเบาะลายหนังเย็บจากป้ายแดงมาเลยนะไม่ได้เสียแบบ ความเป็นป้ายแดงมาเลยนี่คือหนังดั้งเดิมนะคะพี่ขวัญบอกเลยนะว่าไฮโซมากๆเลยเนื่องจากมีคันเดียวในเต็นท์นะ แปดหมื่นเก้า โอนจองมาเลย พี่หนูโอนจองก่อนได้ไหม หนึ่งพัน บาทแต่หนูนัดดูรถพรุ่งนี้มาเลยค่ะถ้าไม่ชอบเอาเงินคืนเลยค่ะนะคะ พี่หนูโอนจองไว้ก่อนเดี๋ยวหนูขอดูรถภายในวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยค่ะยินดีมากๆเลยนะคะ แปลว่าคุณล็อกเพื่อดูรถนะคะเราต้องให้สิทธิคนที่โอนจองล็อกดูรถนะคะส่วนอุปกรณ์ในรถไม่ว่าจะเป็นไฟมือจับใหม่มาก อ่าตอนนี้ตาช่างขวัญทำให้อยู่ สรุปต้องเลื่อนด้านหน้ามันเป็นรางค่ะลูกค้า อ่าอันนี้สามารถเลื่อนเพื่อพับเบาะเลื่อนเพื่อเขาเรียกว่า เลื่อนเพื่อวางสัมภาระได้เลยนี่ค่ะลูกค้าที่พี่ขวัญบอกแล้วว่า ไฮโซมากๆนะคะที่นอนซื้อสองสามหมื่นยังไม่นิ่มเท่าที่อ่าโซฟาตัวนี้เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงนะคะแล้วอุปกรณ์ในรถไฟแตกไหมดูสิมันใหม่ทุกอัน นี่ค่ะ สวยทุกอันค่ะจิ๊บทุกอันค่ะลูกค้านะ นี่มีที่จุดบุหรี่แล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้านี่ วางนิ่มมากแถม เก็บของได้สองชั้นสวยจริงๆนี่คือแล้วม่านก็ยังอยู่ครบนะคะคุณลูกค้า แปดหมื่นเก้าพัน วันนี้ไลฟ์สดวันนี้ค่ะ Kia Carnival นะคะ ปี สองพันสี่ เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะคะอุปกรณ์ในรถไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟไม่ว่าจะม่านบังแดดไม่ว่าจะเอ่อปุ่มนาฬิกาไม่ว่าจะหน้าปัดไม่มีอะไรแตกนะคะคุณลูกค้ามาได้เลยนะคะโอนจองล็อกดูรถได้เลยกับ แปดหมื่นเก้าพัน วันนี้เท่านั้นนะดูสิของเดิมหมดนะ ของเดิมหมดเลยนะคะของติดรถหมดเลยนะคะวันนี้นะ พี่ขวัญต้องบอกนิดนึงว่าพี่ขวัญแชร์ไม่ได้นะคะ พี่ขวัญแชร์ไม่ได้เลยวันนี้นี่คือเครื่องยนต์นะคะ สตาร์ทอยู่เนาะราคาแสนเก้าเก้าไม่ขาย ราคาแสนเจ็ดเก้าไม่ขาย ราคาเก่าไม่ขายเลยเก้าเก้าวันนี้ก็ไม่ขาย ไม่ขายค่ะพี่ขวัญขายเพียง แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะคันนี้นะคะขายเพียง แปดหมื่นเก้าพัน เลยมาสินะคะรีบโอนจองล็อกดูรถได้เลยนะคะติดต่อแอดมินนะคะศูนย์ แปด สาม สอง ห้าตัวแล้วก็ศูนย์ สามนะคะหรือติดต่อพี่ขวัญนะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดอ่ะเมื่อกี้พาดูด้านนู้นเดี๋ยวมาดูด้านนี้ต่อใครชอบของเดิมเกียร์นะคะเอาคันนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแหลกไม่ว่าจะเป็นพวกล้อแม็กดุมล้อทุกอย่างอยู่ครบหมดของเกียร์โดยตรงนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งนี้นิดนึงเดี๋ยวหนูเข้าตรงนู้นก็ได้ ตัวนี้มันเป็นหนังแท้จากโรงงานลายเย็บตัวนี้ก็เป็นของจากโรงงานนะคะดั้งเดิมมากๆนะคะนี่สามารถดึงออกได้นะ หรือสามารถแกะได้ถ้าคุณไม่อยากใช้ตัวนี้พี่ขวัญแล้วมันแตกแบบนี้แบบนี้ถ้าคุณอยากได้ความนิ่มของเบาะตัวนี้อยู่คุณซื้อผ้าคลุมรถ ที่คุมลงไปนั่งได้เลย เพราะตัวนี้หนึ่งเบาะหนังแท้ เย็นสบายไม่มีกลิ่น เย็นสบายไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็นุ่มนุ่มถึงขั้นพี่ขวัญบอก คุณซื้อที่นอนราคาสามหมื่นยังไม่นุ่มเท่าเบาะ Kia Carnival คันนี้เลย จะบอกให้พวงมาลัย นี่รถปี สองพันสี่ ดั้งเดิมเกียร์ก็ของเขาเลยค่ะ เกียร์ก็ของเขาเลยนะคะ พวงมาลัยก็เกียร์ของเขาเลยนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะคันนี้นะ ทีวีนะ ทีวีปุ่มปรับแอร์ปุ่มปรับไฟไม่มีแตกค่ะ พี่ขวัญ confirm ทีวีปุ่มปรับแอร์ปุ่มปรับไฟนะคะ เก๊ะเกอะไม่แตกค่ะนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งนาฬิกาปุ่มตัวนี้ไม่มีแตกเลยนะคะ ทุกอย่างโอเคหมดนะคะ เครื่องเสียงเปิดได้เกียร์ออโต้เข้าเกียร์ได้ทุกอย่างค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ ตรวจให้เรียบร้อยนะจ๊ะ คุณลูกค้าขาเลขเครื่องเลขถังตรงตรวจให้เรียบร้อยค่ะนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้รีบมาจับจองเลยนะ นี่พี่ขวัญสตาร์ทรถอยู่นะคะ เครื่องเงียบเลยค่ะ เครื่องเบนซินแน่เลยเงียบนะคะ รถหรูในตำนานเลยใช่ค่ะ ถ้าใครชอบของเดิมนะคะ Kia Carnival นะคะ Kia Carnival คันนี้ใครชอบของเดิมของเกียร์นะคะ ทุกอย่างนะคะ คอนเซปต์ของเขาอยู่ครบหมดนะคะ พี่ขวัญบอกแล้วว่าวันนี้ไม่ขายราคาเก่าเลยหนึ่งเจ็ดเก้าไม่ขายหนึ่งเก้าเก้าไม่ขายนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน ก็ไม่ขายวันนี้พี่ขวัญขายเพียง แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ อนุญาตให้โอนจองเพื่อขอดูรถได้ ติดต่อแอดมิน ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ตัวแล้วก็ ศูนย์ สาม ติดต่อพี่ขวัญนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ขายเพียง แปดหมื่นเก้าพัน โอนมาโทรมา อย่าลืมนะจ๊ะ ได้รถสวยแน่นอน แชร์มี Facebook แชร์ไว้แชร์ไว้นะจ๊ะ วันนี้ลาก่อนกับ Kia Carnival ปี สองพันสี่ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว two-tone ตัวท็อปสุดนะคะ ฟังก์ชันใช้ได้หมดวันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ